ครับผม
นะครับ ไหนๆ เฮามาตี้เนี่ย เปิ้นมีเมนูป๋าเลย ขึ้นชื่อมาก
ครับ
จากลาบแล้วมีเมนูป๋าเลย แล้วเปิ้นฝากบอกว่าอยากหื้อลุงชัยเนี่ย ชำนาญเรื่องป๋า ขายป๋ามาก่อนเนาะ
แม่น
เมื่อก่อนขายป๋าตี้ไหนครับ
โอ้ กาดแลงยางเนิ้ง
กาดแลงยางเนิ้ง แสดงว่าฮู้เรื่องเกี่ยวกับป๋าหมดเลย
ฮู้
เนี่ย ว่าป๋าอะหยังรสชาติอย่างใด ลำบ่ลำ นี่ใดหื้อลำ ฮู้หมดเนาะ ครับ แล้วก็เปิ้นจะขอหื้อรีวิวกำ เพราะว่าเมื่อกี้เฮารีวิวลาบไปละ ต่อไปเนี่ยจะรีวิวป๋าเลยเนาะ นี่เอาเปิ้นครับเนาะ โอเคนะครับเนาะ
โอเค
โอเคเลย ก็คือเนี่ย
สักกำเนาะ
เออ สักกำเลยเนาะ โอเคนะ
ครับ
อันนี้เปิ้นจะหื้อรางวัลพิเศษตวย เฉพาะเรื่องป๋าโดยตรงนี่นะ ถ้าลุงชัยรีวิวหื้อเปิ้นนะ โอเคนะครับเนาะ
ได้
โอเค เปิ้นหื้อรางวัลพิเศษ ไป เอาไป
เดี๋ยวลองก้างกัน
เออ เนี่ยครับ ไป
เดี๋ยวก้า เพราะว่ากำเดียว
โอ้
เอาเบียร์มาก่อน
โอ้ ยัง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ทำงานก่อนครับลุง ทำงานก่อน ป่ะ
รีวิว
เดี๋ยว หื้อไอ้วิว เออ ไอ้วิว ไอ้เหิน
โอเค
ค่อยไปครับ ไอ้ ใจเย็น
โอ้ สำหรับเรื่องป๋าเรื่องอย่างทุกอย่างนะ คือต๋อนเนี้ย หื้อไปรีวิวป๋า หื้อกิ๋นป๋านะครับ ต๋อนนี้สระเนี่ยลึกประมาณ 3 เมตร เจ้าของร้านบอกว่าหื้อลุงชัยโดดลงไป ดำลงไปกิ๋นป๋าในหั้นกำ ชั่วโมงเดียวก็ได้
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ
เนี่ยคนเดียวเลยครับ
โอ้ คนเดียว โอ้ ตะกี้ตกลงกั๋นแล้วอะ ลุงชัย
ก็
เปิ้นขอกำเดียวก็ได้ ชั่วโมงเดียว
กำเดียว
ดำน้ำลงไปกิ๋นป๋ากำเดียวก็ได้ลุงชัย
นั่นแหละ
กำเดียวก็ได้ลุง
เนี่ย
จะได้อย่างเงี้ยก็ได้ เดี๋ยวถนัดเรื่องป๋าเลยครับ
งั้นนึกว่าเนี่ยป๋า มึงหาดำน้ำไป 3 เมตร
ชั่วโมงเดียวแล้วลุง
โอ้ ทิ้งเนี่ยคนเดียวเนี่ย
ตกลงกับเปิ้นแล้ว
เออ ทิ้งฮับงาน ทิ้งกูเนี่ยคนเดียวเอง
โอ้ย ผมก็ฮับงานลุงชัยไง
โอ้
ผมไปฮับ ผมไป
บ่ต้องมาฮับ ผมมาให้งาน
กับดำน้ำชั่วโมงเดียวได้ป่ะลุงชัย
ชั่วโมงเดียวหาก็ขึ้นอืดแล้วกะ
ไปขึ้นอืดเนี่ยลุงชัยบอก
อู้ไปเลย อู้กับเปิ้นม่วนๆ ไง อู้กับเปิ้นม่วนๆ อู้กับเปิ้นม่วนๆ
ก็หาอู้ม่วนแล้วเหรอ
ครับผม
ตกลงจะเอาบ่เอาเนี่ย
คือหากระโดดลงน้ำ ครับผม ลึก 3 เมตร ครับ เป๋นชั่วโมง
โอ้ บ่เป๋นหยัง บ่เสียทรงแน่นอนครับ ทรงคงอยู่อย่างเก่าครับ
ทรงโป้เหี้ย อ๋อ อ๋อ
อ๋อ ครับผม เอาเนาะ
ตกลงเอาแล้วเนาะ
ครับผม ครับผม
โอเค ต้นเมาครับ
ครับผม ก่อน กับข้าวนี่ลำก่อครับ
ลำ
ถามไอ้เหิน ไอ้เหินนะ ลองถามเปิ้นแล้วลำก่อ
ลำ
ถามน้องแนนพอ ลำ คิงไปตอบแตนเปิ้นหมด คุณต้องถามเลย
ลำเจ้า
ต้องถามอ้ายเหินเลยครับ อู้กั๋นม่วนๆ เพราะๆ อู้หื้อมันเต็มปากเต็มกำหน่อยก่ะ เออ อั้นก่ะ มันต้องประมาณนั้นน่ะ เข้าใจ๋ก่อ เพราะว่าไมค์มัน
เออ
เข้าใจ๋
อู้ไหม
ครับผม ผมจะถามลุงเลย ว่าน้องเปิ้นงามก่อ น้องแนนงามก่อครับ
เออ
อ้าว แล้วอ้ายเหินหล่อก่อครับ เหลียวไปผ่อกำ เหลียวไปผ่อกำ หล่อก่อ
หล่อ
เปิ้นกู้ควรกั๋นก่อครับ
หล่อ
ถามคนละประเด็นเลย
ก็ขี้อู้นะ
เปิ้นถามว่ากู้ควรกั๋นก่อครับ เปิ้นจะจีบกั๋นเนี่ย
อ๋อ ห้ามหู
อ๋อ ครับผม
แล้วแต่เถอะ
แล้วแต่ จะยินดีกับเปิ้นเนาะ
ยินดีตวย
ยินดีตวย
และแป๋งเสียงอย่างอั้น
แป๋งต๋อนนี้เลย เอาเลย โยโซ่ สายสิญจน์มา มาตี๋น
ครับผม
บ่ใจ้สายนะ
โอ้ย สายสิญจน์มาตี๋น
โดบละ ครับผม วันนี้กิ๋นข้าวลำเนาะ ขอบคุณอ้ายเหิน ขอบคุณน้องแนนเหียกำเนาะ วันนี้มาม่วนกั๋นบ่ดาย มากิ๋นข้าวมาม่วนกั๋นบ่ดายครับ ต๋ามภาษาคนเมืองเนาะ ถ้ามีโอกาสแหมกำ
ไปหาน้องแนนตี้ร้านนะเจ้า
หรือว่า
ตัดผม
ไปตัดผมเนาะ ถ้ามีโอกาส
เปิดร้านตังใดครับ
แหม ตี้อู้กับมันหญิงอู้เสียงอ่อน
สันทรายเจ้า
ฮะ
สันทราย
สันทราย
เจ้า
สันทรายนี่จังหวัดกะครับ
ก็เสียงจริงมาอู้กวนไง
ห้ามลืมเน่อ
ไปเอา ตี้จริงบ้านน้องมีกรงก่อครับ บ้านน้องแนน กรงมีก่อ
มีอยู่
อ๋อ เอาไปยืม หื้อยืมไปเล่นสักสองคืนก็ได้ครับ
ไม่ได้
เอายืมไปเล่นครับ
ถ้าเป๋นนาครับ
โอ้ ครับผม โอ้ย ใจเย็นครับ ผมอู้กับน้องเปิ้น
ไม่ได้ก็อู้เนี่ย
ผมอู้กับน้องครับ
อู้กับทุกคน
อ๋อ ครับผม
ตังบ้านมีกรงอ่ะ
ครับ
กรงหมามี
เนี่ย แสดงว่าเมาแล้วเนาะ ป้อเนาะ
หาเมาเมา
ครับผม
จริงมันอู้กวน
อ๋อ ผมขอโทษก็ได้ครับ ผมขอโทษครับผม ขอโทษครับ
มันอย่างเงี้ย
อ๋อ มันเป๋น
มันอ้าย มันว่าอ้ายเป๋นหมา
อ๋อ
มันใจ้ เปิ้นว่าเป๋นไก่อะ
ไก่ครับ ไก่ครับ ความหมายคือไก่
ใจ้กะ เออ
ใจ้
นี่บ่ดีเนาะ นี่แต่บ่ดีกะ
โอ้ มันกู้เตื้อแล้ว
อ๋อ ครับผม ขอโทษแล้วก็คือจบกะ
เออ
ผมขอโทษคุณธวัชชัย มีชาวนาครับ จบก่อ
จบ
เออ
ดื่ม